บทที่ห้า ขจัดความสงสัย หากจะมีสิ่งใดที่ขัดขวางความสำเร็จของคนธรรมดาสามัญมากที่สุด สิ่งนั้นจะต้องเป็น เหตุผล เวลาที่เราอยากทำอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยคิดมาก่อน หรือไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน ก็จะมีคนมีเหตุผลนับสิบคนมาบอกว่า ทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลนานับประการ เหตุผลเป็นสาเหตุหลักทำให้คนมีความกลัว การใช้ตรรกะในระดับจิตสำนึก จะบอกเราว่าหลายๆอย่างเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย ความจริงแล้วไม่เคยมีเรื่องใดเป็นไปไม่ได้ เหตุผล ที่เราถูกสอนกันมาทั้งจากที่บ้านและที่โรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาทั้งหลาย บอกว่า เหตุผล คือหลักการคิดที่เป็นตรรกะ กล่าวคือ ความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น สิ่งที่เกิดขึ้นมา เพราะต้องมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก่อน และจะต้องมองเห็นได้ จับต้องได้ ทดสอบทางคณิตศาสตร์ได้ สัมผัสด้วยเนื้อตัวร่างกายของเราได้ เป็นต้น หลายคนกังขา สงสัยในความเป็นไปได้ถึงความสามารถของพลังดึงดูด อันเนื่องมาจากเจตนารมณ์อย่างแรงกล้า ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีเหตุผลตามความหมายข้างต้น แต่ลืมไปว่า การสัมผัสได้ไม่จำเป็นต้องสัมผัสด้วยกายภาพเสมอไป ความรู้สึกบางอย่างต้องใช้ใจเท่านั้นเข้าไปสัมผัส สำหรับคนที่ต้องการสิ่งดีๆในชีวิต และอยากพิสูจน์ดู จะต้องขจัดความสงสัยให้หมดสิ้น ให้นึกอยู่เสมอว่า เรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุด คือการที่เราสามารถเกิดมาบนโลกใบนี้ แต่ก็เป็นไปได้แล้ว ทำไมไม่สงสัยว่า เรามาจากไหน เราเป็นใคร เกิดมาทำไม ทำไมต้องเกิดมา ไม่เกิดมาได้ไหม ทำไมเราสามารถคิดได้ รับรู้ได้ มีความสุขได้ เศร้าโศกได้ หัวเราะได้ ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ไหน หรือเคยมีเราอยู่หรือไม่ มนุษย์เป็นเพียงกลุ่มพลังงานธรรมดาธรรมดาที่ถูกจัดระเบียบด้วยพลังที่ไร้ขอบเขต ที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งบางอย่างซึ่งมีศักยภาพเกินจินตนาการ จึงไม่ควรตัดสินใจว่าอะไรเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือจินตนาการร้องขอในสิ่งที่ต้องการ ให้เชื่อมั่นอยู่เสมอว่าอะไรก็ตามที่จิตใจมนุษย์สามารถจินตนาการเข้าถึงได้ สิ่งนั้นเป็นไปได้ทั้งสิ้น พลังอำนาจแห่งจินตนาการนี้มีอยู่ในตัวเราทุกๆคน เพียงแต่บางคนไม่เคยใช้หรือไม่กล้าใช้ เพราะมีความสงสัยมาบดบัง ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สุด จงปล่อยวางความสงสัยทั้งมวลไว้ ให้เป็นหน้าที่ของพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง จัดการหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมาให้ การมีเจตนารมณ์อย่างแรงกล้าอย่างเดียวไม่พอ ต้องศรัทธาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ต้องการสามารถเกิดขึ้นเป็นจริงได้อย่างแน่นอน โดยไม่ระแวงสงสัย ขอย้ำอีกครั้ง ในขั้นตอนนี้จึงต้องขจัดความสงสัยให้หมดสิ้น เมื่อใดก็ตามที่สงสัย ให้หยุดคิดแล้วกล่าวย้ำกับตนเองว่ามันต้องเป็นไปได้แน่นอน อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาฝึก แต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่ง เมื่อศรัทธาแกร่งกล้าความสงสัยจะหมดไป เมื่อนั้นกฎแห่งการดึงดูดจะทำงานได้ดี ในขั้นตอนนี้ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติคือ จงเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่เราคาดหวังเป็นไปได้แน่นอน ห้ามสงสัยเด็ดขาด หากเรากล้าคิดและฝันถึงสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ แล้วรู้จักคิดซ้ำๆถึงสิ่งนั้นอย่างเชื่อมั่น ปราศจากความสงสัย ก็จะทำในสิ่งนั้นกลายเป็นรูปธรรมเป็นไปได้ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ไร้รูปแบบตายตัว ชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่งดงาม จนบัดนี้เรายังไม่รู้ว่าความซับซ้อนของการมาอยู่ที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไร ความจริงแล้วขอให้เชื่อเถิดว่ามีพลังบางอย่างจัดระเบียบไว้แล้วอย่างสอดคล้องต้องกัน เราใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับคำถามที่ว่า อย่างไร ยังไง ซึ่งเป็นคำถามที่สะกดชีวิตไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า นั่นไม่ใช่ภาระหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเรามีเพียงการร้องขอสิ่งที่ต้องการจริงๆ จดจ่อกับมัน แล้วจักรวาล พระเจ้า พลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หรือแล้วแต่จะเรียกชื่อ จะเปิดหนทางนำสิ่งนั้นมาให้เราเอง คำว่า อย่างไร เป็นหน้าที่ของพลังนั้น แล้วในที่สุดความมหัศจรรย์ในความเป็นไปได้ในทุกๆเรื่อง ก็จะคลี่คลายเปิดเผยออกมา เจนเน็ต มอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังสั่นสะเทือนของจักรวาล และการทำงานของกฎแห่งการดึงดูดกล่าวว่า แทนที่จะใช้เวลาที่มีค่าทั้งหมดไปกับการวางแผนปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมาย ให้แบ่งเวลามาสัก สองสาม นาที หมกมุ่นอยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการ จินตนาการถึงสิ่งที่เราจะได้รับ สนุกสนานกับสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมา มีความสุขกับความคาดหวังของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วปล่อยให้ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเติบโตขึ้น จนดึงดูดหนทางมาสู่คุณ คุณมอร์ยังกล่าวอีกว่า หลังจากปล่อยจินตนาการที่เข้มข้นออกไปล่องลอยในอากาศแล้ว ให้สร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้น แม้จะเป็นการเสแสร้งก็จำเป็น ทำในสิ่งที่ต้องทำตามปกติ แล้วจักรวาลจะเปิดเผยหนทางให้คุณเอง จงเชื่อมั่น แล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ปล่อยให้อาณาจักรของคุณอยู่ในเอื้อมหัตถ์ของจักรวาล จากนั้นจงเตรียมพร้อมที่จะประหลาดใจ บ๊อบ โดล นักอภิปรัชญาชาวอเมริกัน กล่าวว่า ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนประกอบด้วยพลังงาน เนื้อหนังมังสาของเราก็เช่นกัน และพลังงานในจักรวาลทั้งหมดนี้ก็เชื่อมต่อเกี่ยวโยงถึงกัน จักรวาลสร้างสรรค์สรรพสิ่งโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย มองไปรอบๆตัวเราจะพบว่า ต้นไม้ ก้อนหิน อากาศ โลก ทุกๆสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยปราศจากความเครียด ไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก หรือการวิเคราะห์มากมายเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้น ไม่ว่ามนุษย์เลือกที่จะเชื่ออย่างไรในเรื่องนี้ก็ไม่สำคัญ สรรพสิ่งยังคงเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายอะไรเลย คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่แสดงออกผ่านพลังแห่งความคิด มีพลังสร้างสรรค์เหมือนกับสิ่งที่คุณมองเห็นอยู่รอบๆตัว สิ่งเดียวที่จำกัดศักยภาพของเราคือระบบความเชื่อของตัวเราเอง ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คือสิ่งที่คุณแปลความหมายทั้งสิ้น คุณใส่ความหมายเข้าไป ใส่อารมณ์เข้าไป ใส่ทุกๆสิ่งเข้าไป ทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นความคิดของคุณทั้งสิ้น ความหมายตามตัวอักษรก็คือ คุณเอาพลังงานของข้อมูลไปแปลสภาพเป็นความจริงของคุณ อะไรที่คุณคิดว่าจริง แท้ที่จริงแล้วก็คือข้อตกลงใจของคุณเองว่าเป็นจริง นี่เป็นเรื่องสำคัญที่เรากำหนดให้ชีวิตมีรูปร่างหน้าตาตามที่เราได้ให้ความหมาย แล้วบอกตัวเองว่าอะไรเป็นไปได้ หรืออะไรเป็นไปไม่ได้ เราเรียนรู้การให้ความหมายจากบุคคลอื่นเช่น ครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สถาบันการศึกษา และสิ่งแวดล้อม ขณะที่พวกเขาเหล่านั้นก็มีระบบความเชื่อที่จำกัดในการพิจารณาว่าอะไรเป็นความจริง ซึ่งระบบความเชื่อที่จำกัดนี้แพร่กระจายเหมือนเชื้อโรค โดยเราเองไม่รู้สึกตัวว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หากเรากล้าที่จะตื่นขึ้นแล้วเปลี่ยนระบบความเชื่อเสียใหม่ เราก็จะรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งสิ้น เพราะจักรวาลสามารถทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจริงได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายนัก โปรดจำไว้ว่า จะยังไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นจนกว่า คุณจะสร้างความฝันเกิดขึ้นก่อน แต่ความฝันจะเป็นจริงได้ จะต้องสร้างภาพในใจให้ชัดเจน ปราศจากข้อสงสัย ดอกเตอร์แอนเนต โครบี้ นักบำบัดทางจิตค้นพบว่า การทำความฝันให้เป็นจริง นอกจากการสร้างภาพในใจที่ชัดเจนแล้ว ยังจะต้องสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นด้วย ทั้งยังต้องขจัดความกลัวและความลังเลสงสัยออกไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนและเฝ้าสังเกตอารมณ์ตัวเราเองตลอดเวลา จงเฝ้าระวังความกลัวของคุณ ความกลัวกับความสงสัยอยู่คู่กันเสมอ แต่อันตรายของความกลัวมีมากกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดจ่ออยู่กับความกลัว พลังแห่งเจตนารมณ์ก็จะทำงาน จิตใต้สำนึกก็จะนำความกลัวไปสร้างเป็นพลังสั่นสะเทือนออกไป ดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณกลัวให้เกิดขึ้นเป็นจริง ลองสังเกตดู คนที่พูดถึงและกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็จะเป็นโรคนั้นในไม่ช้า คนปล่อยเงินกู้ กลัวลูกหนี้เบี้ยวหนี ไม่ช้าก็จะเป็นจริงตามนั้น คนกลัวสอบตก เชื่อได้เลยว่าโอกาสสอบผ่านมีน้อยเต็มที คนกลัวผิดหวัง ความสมหวังไม่มีวันมาเยือน หากคุณกลัวความล้มเหลว คุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ สรุปก็คือ ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไร สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ จงจับตาความกลัวในใจทุกอย่าง ใกล้ชิด กำจัดมันให้สิ้นไปทันที ที่เริ่มมีความกลัว เพื่อให้ความฝันของเราเป็นจริงเร็วขึ้น นอกจากขจัดความสงสัยและความกลัวแล้ว เรายังจะต้อง จบบทที่ห้า